อ้อนลูก กลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอ เป็นไงบ้างลูก เหนื่อยไหม นี่ วันนี้แม่ซื้อบัวลอยของโปรดอ้อนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปกินบัวลอยกันนะ
ครอบครัวที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบแผนค่านิยมเสมอไป แต่ครอบครัวคือที่ที่เรามีความสุข
เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงแค่ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงแค่ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป Just restart.